อืม ซาวาทรอนมอนโด
เออเฮียสตันกันกูอยู่ไหนอะ โอ้นี่ไงระเบิดอ๋อนี่ ได้สี่ได้สี่นัดได้สี่นัด ได้เก้านัดไอ้เหี้ย เชฟเชงเกิล แล้วไหนอะสตันกันอะ แปลว่ามันต้องมีอีกเว้ย มันต้องไปได้อีกทางอุ้ยเหี้ยกูลืมไปสัตว์เอ้ย กูรู้นะว่ามันมีทั้งข่าวไอ้เหี้ยแต่กูลืมไปสัตว์
ชิต้าเดินไม่เหมือนซอมบี้จัดอะ
แตก อ๋อมันจะมีมากกว่าหนึ่งอ่ะ ไว้ไปนึงนึงนึง ไอ้บอสน้อง น้องชายเห็นอะไรหรือเปล่าไอ้เหี้ยกูติดกูติด กูติดกูติดกูติด
กูเชื่อกูเชื่อกูเชื่อ
ไอ้เหี้ยกองหน้าก็ต้องเชลซี
ของหน้าฉันดีก็เก็บเชงกู้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยซ้ายตายแล้ว
ดูกูเดี๋ยวต้องเดินนะ
แทงแม่ง ร้อยโรงเรียนเจ๊ก
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กลับกลับน้องกลับกลับกลับ
เฮ้ยเฮ้ย
เชฟเชงเกิล
นี่แม่งโคตรลูคัสเลยว่า
รอรอรอ โอ้ยมาแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ตั้มลูคัสเลยว่ามา
แตกหนึ่ง
ไอ้ตั้มไอ้พวกนี้อย่าใช้ปืน พวกนี้ใช้หอกแล้ว
ใช่เหรอ
อื้อ
กลัวไม่แน่
อื้อ
บอสอยู่นิ่งเพื่อน เหี้ยเอ้ยกองหน้าชั้นดีแล้วก็เชฟเชงโก้ไอ้เหี้ยแบตกูหมดเอ้ยแบตกูหมด โอ้ย
ปลุกกูขึ้นมาตั้ม
ลืมแยะลืมแยะ
ปลุกกูเร็ว
อุ้ย
มึงกูหลับ
กูตายเพื่อนกูตาย อุ้ยระเบิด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 สองลูกระเบิดสองลูก
ไหนอะไร ลูกกระโปงอ่ะ ไอ้ตั้มมันมีแผงโซล่าเซลลี่เนี่ยนะ
โอ้ยอ่ะเฮ้ยน้องเป็นไรอ่ะโอ้ยมาเจเต้มาเต้ ชิง อ้าวเหี้ยตายกูหยิบปุ๊บแม่งตายเลยว่ะเหี้ยบอสน่าสงสารแม่งว่ะ แต่ก็เรื่องของแม่งเหี้ยตายซะ เออมันมันต่างกันยังไงวะคราฟคราฟ spear กับ spear ธรรมดาน่ะฮะ
เฮ้ยนี่ไงต่างกันตรงนี้ไง ไอ้ควายมึงเห็นไหมเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยกูดูแมป ในเว็บอยู่ไอ้ควายเอ้ยแทนที่จะป้องกันกู
จะตายกันหมดเราจะตายกันหมด
ไอ้เหี้ยแม่ง เดี๋ยวกูถวายบังคมแม่งเลยโอ้โหแล้วอยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่
โหนั่นมองกูเหี้ยแม่งมองกูอะ
มึงมองโกเหรอ
มองโกหน้าโอ้ยเหี้ยกี่ตัวเนี่ย
ว่า เป็น
แม่งรอกูเลยเนี่ย
ข้างบนก็มีเหรอ
รอกูเกิดเลยอะ
ไอ้สัตว์
มึงอยู่ไหนเนี่ย คนละที่กับกูเลยเหี้ย
อยู่ข้างล่าง
ไอ้บอสกูโดนห้าตัวไอ้เหี้ยเอ้ย
สาม ปุ้ม
กูโดนห้าตัวเฮ้ย
เออ กูน็อกกูน็อก
น็อกเหี้ยอะไรกูอะน็อกไอ้สัตว์
กูไปช่วยแล้ว
เออโอเคโอเคโอเค ไปช่วยกับหวยมึงอะไอ้เหี้ย
แม่มึงเจอแค่พวกเคี้ยนี่ กูเจอเคี้ยใส่เกาะไอ้สัตว์
โหของกูไม่เกาะมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่พวกเคี้ยนี่
โอเคกูได้ปืนแล้ว
น่ากลัวกว่าเยอะ
โอ้โหเหี้ยพุ่งใส่กู เฮ้ยแม่งโคตรแรงเลยสัตว์
เบาๆ
เฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
สัตว์ห้องห้องกัน
เก็บของไป
กูเราต้องหนีว่ะ
อุ้ยเหี้ยตกใจ
หนีหนีหนี
คือตือตือตือ the rock and roll ได้ของยัง
ได้แล้วรถอยู่ไหน
อยู่ในใจอะ อยู่ในโอ้โห โห ไอ้บอส ไอ้โอ้โห ไปทางอื่นไปทางอื่น โอ้โหเย้ยไอ้เหี้ยไก่แดงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไก่แดงนี่แม่ง ร้านส้มตำก็ย่างกันไอ้เหี้ย
อืม
โอ้โห
ถ้ามันต้องลองว่ะ
ลองเหี้ยอะไรไปลองคนเดียวเลยสัส
กูลงมาแล้ว
เออ โชคดีไอ้เหี้ย มึงไม่รอดแต่กูรอดแทนไง
เออ ตายครับ
มึงไม่รอดแต่กูรอดแทนไงจบปะ
ไอ้ตั้มแดกยาลงมาเลย
แดกยาลงมาเลยไอ้เหี้ยพูดเหมือนง่ายไอ้สัส เหมือนมึงพูดแบบว่าไอ้เหี้ยกูปวดหัวแบบมีเนื้องอกอยู่ในสมองแล้วมึงบอกว่าแดกแดกพาราจบอะ
อืม อืมเก็บเก็บ
เออทางลงนี้แหละ
เดี๋ยวหอกมาก็ได้มาเอาหอกมา กูเก็บหอกไม่ได้
เฮ้ยน้องน้องทำอะไรอะ
ช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย ตัวก็ไม่รู้เนี่ย
ไอ้เหี้ย กูลงมาข้างล่างแล้วบอกกูช่วยเฉย ตรงกูอะแล้วกระโดดลงมาเลย เออกระโดดลงมาเลย
มึงจะชุบเหรอ
เออ เออ every I can fly อ่ะเออ ถ้ามันได้ยินดูว่าทีมเบิร์กอ่ะไอ้เหี้ย แต่ระวังนะว่าไอ้ข้างล่างมันมีตัวประทับ ที่เราอยู่นะ ไม่อันตราย
ไม่มีกระสุน
กูถือปืนรอเลย
ไดนาไมต์ลูกเดียวจบเลย น้อยหนาลูกเดียว นี่ก็เดินมาตั้มตั้มตั้ม
เฮ้ยมาไม่ได้
มึงเห็นไหมน่ะ
อะไร
สั่งไว้ยังอ่ะ รออะไรน่ะมึงถามรออะไร
ไปห้องนอน
ระวังหลังระวังหลัง
อย่าไปยุ่งกับมันไอ้เหี้ย เฮ้ยมันลุกมันลุกมันลุก
อุ้ยเหี้ยแขนขาดแล้วอะ
ชนมันชนมัน ขาด ขาขาดอีกข้างนึงอีกข้างนึง อีกทีนึง
ไอ้เหี้ยแม่งทรมาน อืม
นี่ไง
เหี้ยกูสั่งเคาะแสงให้ไอ้เหี้ย
ตัดง่ายเลย
ไอ้สัตว์ดูดิมีอีกตัวปะ ยึดแม่งเลยไอ้เหี้ย I scatter you mirror โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เอาเอา
ลงด่วนเลยสัตว์
ลงน้ำก่อนลงน้ำลงน้ำมาลงน้ำมาลงน้ำไอ้บอสลงน้ำก่อนเฮ้ย กูบอกอย่าเพิ่งแทงกูหนีมาลงน้ำ ไอ้สัส ไอ้เหี้ยรถรถคุยอะไรไอ้เหี้ยสะกิด สะกิดเมื่อกี้มันคือสะกิดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้น่ะ
อุ้ย
ลงน้ำลงน้ำมาเออ
อุ้ยว่าวหมดเลยกู
เฮ้ยเหี้ยชี้จังหวะเมื่อกี้แบบกูกดซ้ายกดขวากดเหี้ยอะไรหมดเลยนะ อืมพวกมันช้าด้วยเฮ้ยพวกมันเต้นพวกมันเต้น เต้นลีลาดว่ะเหี้ย แม่งเอ๋อไอ้เหี้ย ไอสัตว์เต้นอะไอ้เหี้ยฮะมึงเต้นเหรอ มึง วุนเซนเอ้ยไอ้เหี้ยอ้าวหนีเฉยเลย ได้ยินเสียงปืนกูแล้วหนีอ่ะไอ้เหี้ย มึงเป็นใครมึงเป็นเหี้ยอะไร เป็นเหี้ยอะไร เป็นเหี้ยอะไร ไม่โดน มือกูสั่นไอ้สัส มือในเกมก็สั่นไอ้เหี้ยเอ้ยบอสบอสไอ้บอสอืม ไอ้เหี้ยนี่โง่ไอ้ควาย ไอ้เหี้ย มึงลองเกิดใหม่ดิมึงอยู่ไหน
ไม่เอามันก็อยู่ตรงนี้แหละไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยกูจะไปไงเนี่ย ฮะกูจะไปไง
เดี๋ยวช่วยหน่อย
กูช่วยแล้ว
ช่วยหน่อย
มึงเป็นเหี้ยอะไรกูมึงเป็นเหี้ยอะไรกู กูถามหน่อยมึงเป็นเหี้ยอะไรกูสัตว์อ่ะ มานี่มามึงมาใกล้น้ำกูมา อืมอืมกูว่าอย่าโดนสวนทีเดียวไอ้เหี้ย
แทงแทงแทง
ผักกันเทรด เทรดหุ้นไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เจอ auto auto mechanic กูไป มาหนีแล้วเหี้ยแม่งกลัว
ชนชนชน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ชนเว้ย
ติดเหี้ยอะไร
ชนมัน
อ้าวอยู่คนเดียวเหรอน้องชายมานี่ดิ
ไม่โดดดี
อุ้ย
เออ
ตายปะ เฮ้ยไม่ตายว่ะ ตายปะ
นี่เหลือขี้
ตาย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  มีอะไรปะ ขึ้นดีๆดิเพื่อนเออขึ้นดีๆดิ ขึ้นดีๆขึ้นดีๆ วาวา นี่ไง โอ้ยมึงเล่น The Forest เป็นปะวะ เฮ้ยมีกล้องถ่ายรูปไอ้เหี้ย
เหี้ย
อย่าบอกว่านี่มันคือเรือ เฮ้ย ไอ้บอสไอ้เหี้ยมันคือเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอสัตว์เมื่อกี้กูเห็นพระเยเซหรือเปล่า เหมือนเป็นคลิปโอ้ยเหี้ยมี ปะวันอูก้าเอ้ยออก้า
มีวอลเว่อะนะ
เหี้ย เมื่อเหมือนเป็นคลิปคน มันเป็นลูฟี่อ่ะ ออกทะเลอ่ะ อ้าวคลิปตัดไอสัตว์ ไซรัสเอ้ยซีรัส โบอิตอัพโบเดอะวอลไลท์เอาเฮ้ยแล้ว ไลท์เอา ไลท์เอา You you will be able to sneak in. Everyone will be at the party. Sneak right in. ก็คือ เหมือนแบบ ไอ้ฝากถึงไซรัสนะครับ เอ้ย อีวานมันเขียนนะว่าไซรัสมันเขียนนะว่า ระเบิดมันเลยระเบิดกำแพงตรงนั้นซ้ายไว้ซะ แล้วก็หลบ เออเหมือนแบบ ทิ้งข้อความ ไว้ว่าเออโลกภายนอกมันแบบโหดร้ายนะครับ Missing ซี โอ นะครับก็ประมาณนั้น ก็เหมือนแบบโลกมันโหดร้ายมากเกินไปใช่ไหม เธอคงแบกความหวังมากเกินไป